ไปเรื่อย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 ในเขมรก็กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ในไทย ก็กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงความขัดแย้งของทั้งสองประเทศ ก็จะสิ้นสุดลงแต่ไอเดียของรัฐบาลตอนนี้กลับกลายเป็นไอเดียนะครับที่ทัวร์กำลังลงและสร้างความขุ่นเคือง ขึ้นควขุ่นเคืองนะฮะขุ่นเคืองนะฮะ อย่างมาก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมร นะตอนนี้ทหารไทยก็ไปเหยียบกับระเบิดอีกแล้วนะฮะเจ็บอีกสามรายรวมแล้วก็เกือบสิบรายนะครับ แล้วก็ขาขาดไปอีกหนึ่งรายนะที่ตาเมืองควาย
ว่าผู้นำเขา เขา ว่าผู้นำเขา เขาไม่พวกมึงรู้ไหมว่าทำไมกัมพูชานะเขาไม่กล้ายุ่งกับประเทศเวียดนาม รู้ไหมว่าเพราะอะไร บอกให้สั้นๆนะ ว่าผู้นำเขา เขาไม่เรียกนายกกัมพูชาว่า uncle
ตรงไหนเขมรมึงอยู่ตรงไหน มึงเนรคุณเกินไปแล้ว กินบนเรือนขี้รถบนหลังคา ตั้งใจมาเห็นเขมรคือแบบว่า พี่น้องทหารไทยเนี่ยมึงมายืน
ครับ หลังจากนี้นะครับกองกำลังของฝ่ายไทยนะครับมีความชอบธรรมและมีความพร้อมในการที่จะผลักดัน ประชาชนชาวกัมพูชานะครับโดยใช้วิธีการที่แตกต่างจากเดิมที่ผ่านมาเพื่อผลักดันประชาชนชาวกัมพูชาเหล่านี้ออกไปจากพื้นที่ของฝ่ายไทยครับ ครับ
ขอแบบเท่ๆเลยพี่
ครับ หลังจากนี้นะครับกองกำลังของฝ่ายไทยนะครับมีความชอบธรรมและมีความพร้อมในการที่จะผลักดัน ประชาชนชาวกัมพูชานะครับโดยใช้วิธีการที่แตกต่างจากเดิมที่ผ่านมาเพื่อผลักดันประชาชนชาวกัมพูชาเหล่านี้ออกไปจาก
มึงอย่าทำเขาไอ้เขมรหัวควายต้องการให้มันออกไป มันจะข้ามเขตไปไม่ได้
ครับต่ออายุให้กับผู้ว่าที่ไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเองไม่รู้จักแม้กระทั่งพื้นที่ของตัวเองด้วยซ้ำแถมยังแถลงการผิดพลาดกล่าวหาคนไทยว่าไม่มีเอกสารสิทธิ์ครอบครองที่หมู่บ้านหนองจานแต่ทำไมกับแม่ทัพภาคที่สองนายภูมิธรรมกลับบอกว่าไม่สามารถต่ออายุราชการได้เพราะจะทำให้ระบบราชการเสียหายทั้งๆที่ตอนนี้ประเทศไทยอยู่ในสภาวะสงครามไม่สมควรที่จะเปลี่ยนแม่ทัพกลางคันผมว่าคุณภูมิธรรมกำลังทำให้เราคนไทยสงสัยในตัวของคุณว่าคุณเป็นคนไทยแต่หัวใจเขมรถ้าเราจะต้องต่ออายุราชการให้กับใครสักคน ผมเห็นควรว่าควรจะต่ออายุราชการให้กับแม่ทัพภาคที่สองมากกว่าผู้ว่า
เหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า นะครับเขมร นะฮะก็ได้รุกคือขึ้นมาที่สระแก้ว นะครับที่บริเวณบ้านหนองจาน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ปลอดประสบสุรัสวดีนะครับบอกวิธีการแก้ไขปัญหาให้จ่ายคนละแสนนะครับให้กับบ้านเรือน เขมรที่อยู่ฝั่งของประเทศไทยให้ออกไป นะฮะจากดินแดนของประเทศไทยแต่ยอมจ่ายให้หัวละแสน ปลอดประสบนะฮะบอกว่า พร้อมที่จะร่วมทำการลงขันด้วย นะครับรัฐบาล พรรคเพื่อไทยซึ่งปลอดประสบอยู่พรรคเพื่อไทยเห็นด้วยนะฮะเดี๋ยวจะ เอาเงินภาษีของประชาชนภาษีของพวกเราเนี่ย ให้กับเขมรที่บุกเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะฮะซึ่งตอนนั้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เกิดการสู้รบกันระหว่างเขมรกับเวียดนาม เขมรเหล่านี้อพยพเข้ามายังประเทศไทย ตั้งศูนย์ลี้ภัยในประเทศไทยไทยใจดีตั้งศูนย์ลี้ภัยและสุดท้ายเขมรเหล่านี้ยึดพื้นที่บ้านหนองจานทั้งหมด เป็นของเขมรนะครับและประกาศว่านี่คือแผ่นดินของเขมรตอนนี้ปลอดประสบบอกว่าจะให้ หนึ่งแสน บาท นะครับและ จะให้ออกจากประเทศไทย จากเหตุการณ์ดังกล่าวทัวร์ลงเละเลย นะครับทัวร์ลงเละเลยเงินภาษีกับภาษีของประชาชนถึงแม้ปลอดประสบบอกว่าจะจ่ายเงินให้และออกไปจะลงขันให้บางส่วน นะครับ วิธีการแก้ไขผมคิดว่าเป็นวิธีการแก้ไขที่ผิดนะผมไม่แปลกใจเลยที่ทัวร์ลงทั้งรัฐบาลแล้วก็ทัวร์ลงทั้งปลอดประสบ ที่ผ่านมาเนี่ยความคิดแปลกๆนะอืมของรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยคงเป็นคำตอบว่าเขาควรบริหารต่อหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นภูมิธรรมไม่ว่าจะเป็นอุ้งอิง นะครับที่มีดีลับเรื่องอังเคิลเนี่ยนะฮะแล้วโผล่เป็นคลิปออกมามีการฟ้องร้องซึ่งตอนนี้คลิประหว่างฮุนเซนกับอุ้งอิงเนี่ย เลขาอุ้งอิงก็บอกว่ายืนยันจะไม่มีการถอนตอนนี้ไป อสอบปากคำเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็ส่งให้อัยการเรียบร้อยแล้วก็รออัยการจะออกหมายเรียกฮุนเซน เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาพอฮุนเซนไม่รับทราบข้อกล่าวหาหรือมารับทราบข้อกล่าวหาถ้าไม่มาก็จะออกหมายแดงฮะมีการจับกุมฮุนเซนนั่นหมายความว่าเกมก็เลยเร่งให้มันเร็วขึ้นเร่งให้มันเร็วขึ้นเขมรก็ส่งคนมาป่วนส่งคนมาวุ่นวายนะครับการแก้ไขปัญหาของทหารไทยโดยผู้บัญชาการทหารสูงสุดคือพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีคำสั่งปลดพ้นท่านนะถึงแม้ว่าจะใกล้เกษียณราชการนะยังคงเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดอยู่ นะครับ ท่านก็มีแนวคิดว่าตามแนวพรมแดนทั้งหมดเนี่ย จะมีการตั้ง นะเขาเรียกว่า รั้วถาวรนะครับเหมือนกับประเทศอื่นๆเนี่ยที่มีการตั้งรั้วถาวรสหรัฐอเมริกา นะครับและอีกหลายประเทศนะแม้กระทั่งจีนเนี่ยก็ตั้งรั้วถาวรขึ้นมาเลย เพื่อตัดปัญหาเรื่องความขัดแย้งระหว่างไทยเขมรที่พยายามลุกล้ำบุกเข้ามาทีละนิดทีละหน่อยในขณะที่อีกส่วนนึงบอกต้องการยกเลิกมา เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นะในยุคของทักษิณชินวัตร ที่มีสุรเกียรติเสถียรไทยนะซึ่งทักษิณก็พูดเองนะเป็นผู้ไปทำการลงนามนะฮะ ซึ่งเรื่องนี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะเรื่องของไทยเขมรเนี่ยนะครับ ยืนยันเหมือนเดิมตราบใดที่คู่ขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นตระกูลชินไม่ว่าจะเป็นตระกูลฮุนเนี่ย พ้น ยังไม่พ้นจากตำแหน่งความขัดแย้งก็จะมีอย่างเงี้ยไปเรื่อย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 ในเขมรก็กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ในไทย ก็กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงความขัดแย้งของทั้งสองประเทศ ก็จะสิ้นสุดลงแต่ไอเดียของรัฐบาลตอนนี้กลับกลายเป็นไอเดียนะครับที่ทัวร์กำลังลงและสร้างความขุ่นเคือง ขึ้นควขุ่นเคืองนะฮะขุ่นเคืองนะฮะ อย่างมาก สำหรับคนไทย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ